สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับ หลังจากที่ได้มีการประกาศนะครับ พื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด สิบสาม จังหวัด พื้นที่ควบคุมสูงสุด ห้าสิบสาม จังหวัด พื้นที่ควบคุม สิบ จังหวัด และพื้นที่เฝ้าระวังสูง หนึ่ง จังหวัดนะครับ พี่น้องอสสอสม ท่านใดอยู่พื้นที่ใดกันบ้างครับ เป็นพื้นที่ควบคุม สีแดงเข้ม พื้นที่สีแดงหรือพื้นที่สีเหลืองนะครับ พี่น้องครับวันนี้หมอชาติมาคุยเรื่องพื้นที่สีแดงนะครับ ห้าสิบสาม จังหวัดมีปิดเปิดอะไรได้บ้างนะครับ ห้าสิบสาม จังหวัดนะครับ ต้องสวมหน้ากากอนามัยนะครับ เมื่ออยู่ในที่สาธารณะหรือว่าอยู่นอกเคหสถานนะครับ ร้านอาหาร ทานได้ในร้านนะครับ เปิดได้ไม่เกิน ยี่สิบสาม นาฬิกางดจำหน่ายและดื่มสุราในร้านนะครับ ศูนย์การค้าห้างสรรพสินค้าเปิดบริการได้ตามปกติ จำกัดจำนวนคน งดกิจกรรมส่งเสริมการขาย สถานศึกษานะครับ สถาบันกวดวิชา ใช้อาคารสถานที่จัดการเรียนการสอน กิจกรรมรวมคนจำนวนมากต้องผ่านความเห็นชอบ จากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดก่อนนะครับ อันนี้คือต้องขออนุญาตนะครับ และต้องขออนุญาตอีกก็คือสถานที่เล่นกีฬาแข่งกีฬา เปิดทุกประเภทไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด นาฬิกานะครับ แข่งขันโดยจำกัดผู้ชม นะครับ และก็การขออนุญาตอีกก็คือการจัดกิจกรรมต่างๆนะครับ ห้ามจัดกิจกรรมรวมกลุ่มเกิน หนึ่งร้อย คนนะครับ ก็ต้องขออนุญาตเช่นเดียวกันนะครับ สถานบริการสถานบันเทิง ผับบาร์คาราโอเกะปิดนะครับ อันนี้คือเป็นการสรุปมาตรการตามระดับพื้นที่สถานการณ์นะครับ บุรีรัมย์ก็เป็นสีแดงนะครับ ก็เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะครับ หมอชาติก็เลยนำรายละเอียดมาเล่าให้พี่น้องอสสสมฟังนะครับ ว่าปิดเปิดอะไรได้บ้างนะครับ เราจะได้ทำตามมาตรการได้ถูกต้องนะครับ พี่น้องครับ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากแชร์ต่อด้วยนะครับ และก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับ ท่านก็จะได้รับข่าวสารดีๆ ที่เกี่ยวข้องกับอสสอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ